ได้พี่ได้
กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel เอ็ม ไอ บี Man in Bike ครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนสมเด็จนะฮะ จังหวัดศรีสะเกษนะฮะวันนี้ มา เขาเรียกว่าอะไร คอนเทนต์ในวันนี้ทำเกี่ยวกับการจัดท่าทางในการถ่ายรูปนะฮะสำหรับบิ๊กไบค์ตอนนี้อยู่กับที่อยู่กับ น้องตินนะครับ น้องติน น้องตินนี่อดีตเคยเป็น
โอ้สวัสดีครับ
อดีตเคยเป็น
อ่า
ผู้คุมขัง
เคยทำงานอยู่ศูนย์คาวาซากิ พี เจ Motor สกลนครครับแล้วก็เป็นเป็นผู้ฝึกสอนขับขี่ของคาวาซากิ
สกลนคร คาวาซากินะฮะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะ ภาพของน้องตินเนี่ย ประมาณแบบเป็นลักษณะการที่เขาขับขี่นี่เป็นยังไงบ้างเนาะถ้าใครอยากจะ มีทักษะในการขับขี่เบื้องต้นเนาะเรียกว่าเป็นเบื้องต้นแบบว่าแบบว่าให้มันท่าสวยการเข้าโค้งการอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้
ครับ
ในช่องนี้เรื่อยๆ แล้วก็ไปติดตามพี่ตินทางช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ตรงนี้ให้ว่าเป็นช่องของอ่าพี่ตินเขานะครับ โอเคครับ ทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของ การจัดท่าทางนะฮะ หมายถึงว่าการจัดท่าทางนี่ ในตอนตอนที่เราขับขี่ใช่ไหม
ใช่ครับคือตอนที่เราขับขี่เลยก็ท่าทางมันก็จะคล้ายๆกับมันก็คือท่าทางที่
ในตอนที่เราขับขี่
ใช้จริงนั่นแหละเพียงแต่ว่า เรามาเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับเราจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำความเร็วหรือว่าการ โน้มรถลงการเทโค้งเยอะๆนะครับเพราะว่าเราเน้นภาพสวยเนาะเราก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับแต่ว่า หลักการก็เหมือนกันครับผมก็เริ่มเลยนะครับ
ครับผม
ครับอย่างแรกเลยก็คือ เอามือก่อน มือนะครับการจับแฮนด์ก็มีผลต่อภาพเหมือนกันนะครับหรือมีผลกับการขับขี่เหมือนกันอย่างเช่นเราอาจจะได้เคยเคยได้ยินเนาะคำว่าจับจับแฮนด์แบบ V grip V grip คือยังไงก็คือจับ
อ่า
จับแฮนด์ให้มันเป็นรูปตัว V อย่างเงี้ยนะครับ เราจะไม่จับตรงๆแบบนี้นะครับเราก็จับเป็น V grip พอเราจับเป็น
วีกิฟ
V grip ปุ๊บสังเกตว่าแขนเราจะจะโค้งเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็จะท่าทางการขับขี่จะอยู่ประมาณนี้
เด็กแว้นนะมีเด็กแว้น
แล้วก็ข้อดีของการจับแฮนด์แบบ V grip นะครับ เพื่อ เป็นการซับน้ำหนัก เวลาที่รถ ขึ้นระนาดตกหลุมหรือว่ามีแรงกระแทกนะครับ เป็นการช่วยซับแรงอีก วิธีอีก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 อย่างหนึ่งนะครับถ้าสมมุติเราจับตรงๆอย่างเงี้ยอ่า ดันโลส่วนใหญ่ก็จะจับตรงๆแบบนี้เนาะคนส่วนใหญ่ พอเวลาเกิดแรงกระแทกจากล้อหน้าขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นขึ้นมาที่ไหล่ขึ้นมาที่ตัวโดยตรงเลยนะครับมันจะไม่มีการซับแรงช่วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ขับขี่ได้เพราะว่าพอกระแทกแรงๆปุ๊บเนี่ย ตัวแขนตัวล่างเราอาจจะ มีการสะบัดเสียการควบคุมได้นะครับก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่นะครับเพราะฉะนั้น ขับบิ๊กไบค์หรือว่า รถทุกๆอย่างนะครับก็ พยายามจับแบบ V grip อ่าอย่างแรกจับแบบ V grip ต่อมาครับ ซึ่งตูดก็คือสมมุติเราเราจะเข้าโค้งซ้ายเนาะ อ่าเราจะนั่งแค่ครึ่งตูดแล้วก็ขานะครับขาข้างขวาจะต้อง แนบถังทำไมต้องแนบถัง เผื่อเวลารถเสียอาการนะครับ เราจะสามารถ control รถได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็นั่งครึ่งตูดขาขวาแนบลำตัวนะครับเอ้ยไม่ใช่ขาขวาขาขวาแนบถังนะครับ ทีนี้เท้านะครับ เท้าเราจะ อ่าเท้าซ้ายครับ <laughs> เชิญด้านซ้ายไม่ต้อง เท้าซ้าย เราจะ lean ทางซ้ายนะครับ ปกติถ้าเราขับส่วนใหญ่ก็จะ อ่าวางเต็มเท้านะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราจะเข้าโค้งนะครับ เราจะต้อง จิกครับผมใช้
จิก จิกใช่ไหมอ๋อใช้ปลายเท้าจิก
ใช้ประมาณปลายเท้าครับ
ก็คือนี่คือท่าทางตทีนี้คือ ไอ้ทั้งหมดก็คือกระบวนการก่อนที่จะถึงโค้งใช่ไหมฮะ
ก่อนที่จะถึงโค้งครับเนี่ยเขาเรียกว่า
อ๋อ
อ่าถ้าภาษาบ้านเราก็คือเตรียมตัวก่อนเข้าโค้ง
จัดท่าทาง เตรียมตัวก่อนเข้าโค้ง
ใช่ครับจัดท่าทางเบรก change เกียร์ทุกอย่างต้องทำก่อนที่จะถึงโค้งนะครับ
แล้ว
เราจะไม่ทำทุกอย่างในโค้ง
การเข้าโค้งที่ดีควรจะเข้าเกียร์อะไรครับ
อันนี้มันขึ้นอยู่กับ อ่าถนนแต่ละพื้นที่เลยครับมันนี้มันก็ตอบไม่ได้ว่าเกียร์ไหน เราก็ ตามความเหมาะสมแต่ถ้าจะให้ดีคือ เน้นความปลอดภัยเข้าช้าไว้ก่อน
เข้าช้าไว้
เข้าช้าแต่ว่าไม่ใช่แบบช้าจน lean ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้อย่างเงี้ยครับอันนี้มันก็ตอบยากว่าโค้งนี้ควรใช้ความเร็วเท่าไหร่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับโค้งนั้นๆด้วย
ถ้าโค้งกลางๆแบบทั่วๆไปแบบไม่ได้แบบ อันนี้มากเนี่ย ควรจะแบบสั้นๆเนี่ยโค้งสั้น
ก็ก็ เอาง่ายๆเราก็ change เกียร์ลงมาสักเกียร์สองเกียร์ ครับรอบเครื่องก็จะอยู่น่าถ้าจะให้ดีก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดพันรอบ
ๆหกเจ็ดพันรอบ
ใช่ครับประมาณนี้นะครับเผื่อเปิดคันเร่งอาจจะได้
อืม
มีแรงส่งขึ้นไปแล้วก็เวลาเราปิดคันเร่ง engine จะได้แบบ มี engine brake ช่วยฉุดช่วยฉุดรถไว้ด้วยนะครับ
อืม
ก็ควรจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
ครับมันก็ตอบยากเนาะว่าโค้ง ควรใช้เกียร์อะไรความเร็วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโค้งแต่ละโค้งก็ ใช้ความเร็วไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคต่อครับปลายเท้าจิกแล้ว ทีนี้เราก็จะมาอยู่ใน ท่านี้ อ่าพออยู่ท่านี้ปุ๊บ ทีนี้เราก็ค่อยๆโน้มตัวครับ ขออนุญาตเอาเท้าลงค่อยๆโน้มตัว เทคนิคง่ายๆครับท่าสวยก็คือ สมมุติเราจะ เลี้ยวซ้ายเราก็แค่เอาคางหรือเอาหน้าเราเนี่ยไปชิดกับมือซ้าย นะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะนี้มือเราก็ยังจับ V-grip เหมือนเดิม นะครับ โน้มมาปุ๊บ
V-grip นี่คือเฉพาะฝั่งที่จะเลี้ยวหรือทั้งสองข้าง
ก็โดยปกติถ้าเรา lean ไปแล้วมันก็ มันจะเป็นท่าทาง ของมันนะครับมันจะเป็นแค่ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งเราต้องต้องต้องจับอ่ะก็ค่อยโน้มตัว
อืม ครับ
โน้มตัวตามตามตามมือเราไปครับตามองศาโค้งไป เราก็โน้ม โน้มลงไปนะครับเอาคางไปใกล้มือแล้วก็สายตาเราก็มองที่ปลายโค้งนะครับ มันจะอยู่ในท่านี้ถ้าสมมติเราใส่หมวกกันน็อกปุ๊บมันก็จะเหมือนท่านักแข่งเลย นะครับท่าทางการขับขี่ก็อยู่จะ
อืม
ประมาณนี้นะครับส่วนอีก ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันทุกอย่างทำเหมือนกันเลย นะครับ เวลาเราเลี้ยวขวาหรือว่าแบนโค้งขวาเยอะๆนะครับ V-grip มันจะสามารถเปิดคันเร่งได้ง่ายขึ้น
อืม
เปิดคันเร่งง่ายกว่าเราจับตรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติเราจับตรงๆใช่ไหมเราพอเราอ่ะลีนมาทางขวาอ่ะข้อมือจะเริ่มหักละมันจะเริ่มเปิดคันเร่งไม่ค่อยถนัดแล้วนะครับข้อดีของการจับ
อืม
V-grip คือเราสามารถเปิดคันเร่งได้ แล้วก็วิธีการเปิดคันเร่งก็คือเราจะหมุนทั้งแขน เราจะไม่ได้หมุนแค่ข้อมือนะครับ ก็หมุน หมุนแค่หมุนหมุนทั้งท่อนแขนขึ้นมาก็จะมันก็จะเปิดคันเร่งง่ายขึ้นนะครับ ถ้าจับแบบ V-grip ก็จะประมาณนี้ส่วนรูปจะออกมาเป็นยังไงก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้ดูครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปที่สนามจริงกัน
ครับ
<laughs> เขาเรียกว่าตัดใหม่เซอร์กิต
ตัดใหม่ circuit ครับผม
ใช่
เน้นภาพสวยครับ บางทีวิธีการที่แนะนำไปอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่าอ่าเราทำแล้วภาพเราสวยแค่นั้นพอครับ
อืม
ครับ ถ้าเราจัดท่าทางถูกนะครับ เราไม่ต้องลงเยอะเลย ท่าเราก็จะสวยครับผม ภาพมาออกมาสวยเลย เหมือนนักแข่งมือโปรเลยนะครับ เราไปดูเว็บไซต์ของแบรนด์ต่างๆ เราจะเห็นว่าสปอร์ตตัวพันหรือเป็นพวก sport replica หลายๆรุ่นนะครับ รูปที่เขาถ่ายโปรโมทเขาไม่ได้ลงจนเขาเช็ดพื้นทุกรูป บางรูปเขาแค่เอียงรถนิดนึง สามสิบ องศา สี่สิบ องศานะครับ แต่ทำไมรูปเขาสวย เพราะว่าเขาจัดท่าทางถูกต้องครับ ภาพเลยออกมาสวย
อืม
ครับผมก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ใช้บิ๊กไบค์นะครับ ก็อยากให้มี basic นะครับ ทุกวันนี้ก็มีที่เรียนเยอะแยะเนาะพี่มี basic ไว้ก็อุ่นใจกว่าครับผม
โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราตัดไปที่สนามนะตัดใหม่เซอร์กิตกันเลย <laughs> โอเคครับ
ตัดใหม่ circuit <laughs> โอเคครับเจอกันตัดใหม่ circuit ครับผม
ครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ตัดใหม่เซอร์กิตนะฮะ <laughs> มาตอนนี้ก็เป็นรอบรอบอ่าของเขาเรียกว่าสาธิตของฟอร์ดนะอันนี้ฟอร์ดเขามาสาธิตในการเข้าโค้งให้ดูนะเดี๋ยวเราจะโอเค โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องขอเตือนเตือนนะฮะ น้องๆที่รับชมอยู่นะฮะการขับขี่ตอนนี้คือ เราคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ผู้ที่ขับขี่ก็คือน้องตินนะฮะ คนที่มาสอนการขับขี่ก็เคยก็อย่างที่แจ้งไว้ในต้นคลิปนะครับว่า แกก็เคยเป็นครูฝึกเป็นอะไรมาก่อนเกี่ยวกับการขับรถอะไรเงี้ยฮะแต่แกก็มาแนะนำการเข้าโค้งให้นะคะ ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เหนื่อยวิ่งไปวิ่งมา เหนื่อยมากๆเลยตอนนี้ เหนื่อยวิ่งถ่ายรูปนะ <laughs> โอเค ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ